ถ้าบ่ติดว่าเป็นของหลวงพี่น้อง ขุดไปแล้วเจอทราย เอาไปเฮ็ดบ้านก็ได้พุ้นนี่ ทรายถือว่างามอยู่เด้พี่น้อง นี่เป็นเหมือนบ่อทรายเลย เป็นเม็ดทรายละเอียดละเอียดแบบดีเลยครับ นี่ฝนตกใส่ ถ้าเว้าถึงว่านะครับ ผู้ที่เฮ็ดบ้านอยู่นี่ เอาไปเฮ็ดก็ได้เด้นี่ สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบแล้วก็ทางเพจครับ กระผมใจเอกหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องที่ขุดนะครับ มันเป็นทราย คือบ่เอาขึ้นมาไว้วะ นี่ เดี๋ยวถามหัวหน้าคำเพิ่นก่อน มันแล่นอีกบ่ได้วะ ฮะ อยู่ไสอยู่หั่นน่ะบ่ รถแทรกเตอร์ปาดออกก็แล่นเลย ฮะ มันก็เป็นทรายดีแต่นี่ ฮะ เอาไปเฮ็ดบ้านก็ได้ไปเลย ฮะ ฟ้องเฮ็ดหยัง
เอาลักออกมาขาย
ไผลักออกไป
ผมก็ออกไปขายในบ้าน เขาจับได้
เอาทรายนี่วะ
ต้องเฮ็ดเรื่อง เขาเอาไปเลย
มันเป็นทรายงามพี่น้อง ทรายพวกอย่างดีเลยแหละ โอ้ แต่ว่ามันเป็นของหลวงครับ คันมันบ่เป็นของหลวงนี่บ่ <laughs> โอ้ อาจารย์เจ้าก็ย่างเป็นตาย้านแท้ <laughs> โอ้ ไปหมุนไป <laughs> ลุยลงไปครับ ลุยน้ำลุยท่าลงไปแล้ว ไปทำการ สงสัยสิโยนผู้เดียว เอาทรายกองนี้ออกมาครับ พอมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่นะ มีคนลอยเอาไปขายไป <laughs> อย่าหาว่า เห็นก็เห็นได้แต่ตาซื่อๆดอกพี่น้อง เอาบ่ได้ครับ แต่บอกถึงว่าคันผู้เฮ็ดเฮือนนะครับ นี่ เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังอะ โอ้ งามเลยล่ะ ละเอียดดี ละเอียดยิบ เป็นทรายมูลเลย ฝนก็ตกครับพี่น้อง กำลังเซา ฝนตกกำลังสิเซา โอ้ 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 พัง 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 เพิ่นเฮ็ดหยังของเพิ่นบัดนี้ พื้นมันบ่ได้ครับ ระดับบ่ได้ ต้องเอาทรายมา โอ้ย ไปวิ่นขึ้นมาไว้ใกล้ๆ ครับ พอได้ตักใส่รถ 10 ล้อออกไป ไปกองไว้ซื่อดอกนะครับ บ่ได้ไปขาย คันแม่นพื้นที่เอกชนนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ ได้หลายตังค์ครับ เป็นเงินหลายบาท เอาไปเฮ็ดถนนหนทางได้เลยเด้นี่ เบิ่งติล่ะ จานคำตักมา โอ้ โอ้ ถือว่างามแฮงพี่น้อง ถือว่าโอเคเลย ทรายวันทรายเฮ็ดเฮือน <laughs> ทักทายพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ บ่ว่าสิเป็นทางยูทูบ ทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้ว เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ครับ กดติดตามไว้นำแน่ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ คันแม่นเว้าถึงว่าเนาะ พื้นที่เอกชนนะครับพี่น้อง ถือว่าขุดลงไปได้ตังค์เลยเด้อนี่ เป็นตังค์นะครับ หลายตังค์พร้อม เพราะว่าทรายมันงาม เอ๊ะ อิหยังดังแอดแอดแอด หิวจนระบีแล้วบ่ คือจั่งเพิ่นอัดอยู่ คือสิหิวไวแท้ บรรยากาศหลังฝนตกครับ ก้อนเมฆก็หายไปแล้ว โอ้ ปีนขึ้นไป อาจารย์ปีนขึ้นไป เอาคักๆ <laughs> ระวังแต่ทรายจะพาโยดลงนั่นล่ะ นั่น แตกแล้วทางพี้ ยืนทั้งกองทราย แขนบ่ถึง <laughs> โอ้ ครับพี่น้อง คันผมติดใจ ผมค่ายืนเบิ่งนี่ว่ามันหยังเลยนี่ ยืนเบิ่งย้อนซะ ย้อนว่าแนมเห็นทรายแล้วก็มักนะ ว่าทรายมันงามนะครับ ทรายมันงาม มันเป็นตาเอาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานได้ดีนะครับ คิดว่า โอ้ คันแม่นว่ามันเป็นพื้นที่เอกชนนะ เป็นพื้นที่เจ้าของ มีโฉนด โอ้ย คือสิหวานหมูครับ แต่ว่านี่มันบ่แม่นติล่ะ มันเป็นที่หลวงครับ เอาไปบ่ได้ดอก ได้แค่เบิ่งครับ ได้แต่ดู ดูได้แต่ตา วาจาจะเป็นเซียน ห้ามเอาไปเป็นเด็ดขาดครับ <laughs> ห้ามแม้แต่สิคิดครับ เอา งามงามพี่น้องพี่ เบิ่งทราย อู้ กองเฮ็ดโจโก้อยู่ครับ เอาพากันเอามากองไว้ครับ เอามากองไว้ ทรายก็งามซะเหลือเกิน ก็แม่นว่าถ้ามันเอาได้นะ ใส่รถ 10 ล้อไปเนี่ย โอ้ ได้หลายตังค์ครับ ได้แต่คิดซื่อๆดอกพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่ ฝากพี่น้องกดติดตามให้เด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องครับ โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ มีเงินใช้หลายๆครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ